ตอนที่ยี่สิบหก ฆ่า พี่เป็นผู้อนุญาตให้ชยินเข้าเยี่ยมลลิตได้เอง พรตบอกกล่าวญาดาด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย วันนี้ท่านแวะเวียนมากินอาหารค่ำที่เรือนของคุณญาดาตามคำเชื้อเชิญของนมจิต แต่ยืนกันเสียใกล้ชิด หากบ่าวทาสพบเห็นจะเป็นภาพที่ไม่งาม น้องกลัวว่าบ่าวทาสจะครหาเอาได้นะเจ้าคะ น้องเห็นเองงั้นรึ นมจิตเห็นเจ้าค่ะ เคร่ง พรตวางมือบนโต๊ะเสียงดังจนญาดาสะดุ้ง เช่นนั้นคราหน้าเมื่อน้องเห็นเองจงค่อยบอกพี่ เจ้าคุณพี่เป็นอันใดเจ้าคะ ไม่พอใจที่น้องพูดถึงลลิตในแง่ที่ไม่ดีงั้นหรือเจ้าคะ แล้วที่น้องพูดมาทั้งหมดน้องจะสื่อถึงความอันใดงั้นหรือ น้องไม่ได้คิดว่าลลิตกับชายผู้นั้นทำเรื่องไม่งาม หากแต่น้องเป็นกังวลว่าบ่าวทาสคนอื่นพบเจอเข้าจนเกิดคำครหาเพียงเท่านั้นเจ้าค่ะ คิดเช่นนั้นจริงหรือ สายตาพรตดุก้าวขึ้น คุณพี่เป็นอันใดไปเจ้าคะ ญาดาน้ำตาตกสะอื้นด้วยใจเสีย หากเจ้าคิดเช่นนี้จริง เช่นนั้นข้าขอถามเจ้า น้ำคำที่เปลี่ยนไปยิ่งทำให้ญาดาทั้งตกใจทั้งเคืองขุ่น โจรปล้นเรือนข้ากี่ผู้กัน น้องไม่ทราบเจ้าค่ะ แล้วเหตุใดจึงไต่ถามลลิตว่าหนีรอดเช่นไรโจรตั้งหลายผู้ ญาดานิ่งงันท่านพลาดได้ถึงเพียงนั้นเลยหรือ น้องไม่ทราบเจ้าค่ะ น้องเพียงถามความเท่านั้น กิริยาคนตรงหน้าช่างดูน่าถนอม เป็นเช่นนี้อย่างไรเล่า ท่านจึงไม่เคยระคายแม้สักเล็กน้อย ว่าคนตรงหน้าจะกระทำการเหี้ยมโหดได้ลง น้องเป็นคนเช่นไรกันแน่ การกระทำที่ผ่านมามีสิ่งใดที่จริงบ้าง เช่นใดเจ้าคุณพี่จึงได้กล่าวกับน้องเช่นนี้ ลลิตกล่าวว่าโจรผู้นั้นถูกจ้างวานให้กระทำย่ำยี มิใช่ขึ้นปล้นแล้วฉุดคร่า เช่นนั้นเจ้าคุณพี่กำลังจะกล่าวว่าน้องเป็นคนจ้างวานให้คนมาทำร้ายลลิตหรือเจ้าคะ เสียงคุณญาดาสั่น น้องกระทำการทุกอย่างด้วยความจริงใจต่อเจ้าคุณพี่ แต่คุณพี่จะเค้นเอาความผิดน้อง เพียงเพราะน้องถามความนั้นเพียงความเดียวกันนั้นหรือเจ้าคะ แววตาคุณญาดาผิดหวังเสียยิ่งกว่าแววตาของพระยาพรต ยายคุณพี่จึงคิดได้ว่าน้องกระทำการโหดร้ายได้ถึงเพียงนั้นกันเจ้าคะ คุณญาดาร่ำไห้จนพรตใจตก สับสนในจิตว่าการกระทำนี้ได้แสร้งทำหรือไม่ คุณพี่เชื่อทุกคำของลลิต ยายคุณพี่จึงไม่เชื่อในคำของน้อง พี่ต้องขอโทษน้อง พรตกล่าววาจาประโลมใจ เจ้าคุณพี่หมดรักน้องแล้ว จะให้น้องทำสิ่งใดต่อหรือเจ้าคะ ยายเรื่องทุกอย่างจึงได้ตกอยู่ที่น้อง คุณญาดาปวดใจเหลือแสน แม้นคุณกระทำสิ่งที่ท่านกล่าวหาจริง หากกิริยาของพรตนั้นคุณยอมรับไม่ได้ พรตให้ราคากับลลิตสูงถึงเพียงนี้เลยหรือ แล้วคุณเล่า พี่ไม่ได้หมดรักน้อง การกระทำของคุณพี่ไม่ได้กล่าวเช่นนั้นเจ้าค่ะ เช่นนั้นพี่ก็จะให้เวลาน้องได้ตองดู ตองสิ่งใด คุณญาดากรีดร้องในใจยามเห็นพระยาลุกขึ้นลงเรือน คุณญาดาเจ้าขา นมจิตรีบเดินมาหานายที่ร่างสั่นเทิ้มร่ำไห้เสียใจ ท่านไม่แยแสข้าเลยนมจิต คุณญาดาคว้าแขนนมจิตอย่างหาที่พึ่งพิง ไม่เป็นอันใดนะเจ้าคะ ท่านเพียงยังสับสนอยู่เพียงเท่านั้นเจ้าค่ะ หากท่านเห็นว่าข้ากระทำผิดคาตา เอ็งเชื่อหรือไม่ว่าหากการกระทำผิดนั้นเป็นความผิดที่ข้าทำต่อผู้อื่น ไม่ใช่มัน ท่านย่อมไม่เดือดร้อนถึงเพียงนี้ นมจิตนิ่งงัน นางไม่อาจเอ่ยคำใดด้วยไม่รู้ว่าจะปลอบใจนายเช่นใดดี ญาดาทรุดกายลงนั่ง รักเป็นเช่นนี้เองหรือ คุณหมดแรงแล้ว หากใจกลับไม่ยินยอมจำนน นมจิตเห็นน้องอยู่กับชยิน บอกกับพี่ว่าเจ้าชิดใกล้กับชยินนัก พรตหึงหวงหากครานี้ท่านใจเย็นถามไถ่ ด้วยตำแหน่งท่านผู้ชายของน้อง ยืนคุยกับชายอื่นแม้ไม่ชิดใกล้ คนเห็นก็คงเป็นไม่งามกระมังขอรับ ลลิตเอนซบพรตออดอ้อน หากเจ้าคุณพี่ไม่ชอบใจ คราหน้ากระผมจะหาผู้อื่นไปด้วยดีหรือไม่ขอรับ พรตอยากไต่ถามคน หากการกระทำเอาใจของลลิตทำให้ท่านทำตนไม่มากความ ให้หมองมัวเพียงมีปากเสียงกับคุณญาดาท่านก็เรี่ยวแรงหายเสียแล้ว อารมณ์ไม่ดีหรือขอรับ ลลิตอ้อมแอ้มถามเสียงเบา กลัวพรตขุ่นใจในตัวของตน ไม่ดีจริงหากมิได้ข้องเกี่ยวกับน้อง ลลิตแอบเสียดายอยู่เล็กน้อย หากท่านไม่หวงมัน แล้วมันจะทำให้คนทั้งหมดดิ้นเร่าได้เช่นไรหรือ ร้างลาจากคนลดรักคนจึงคลายความหลงใหลลงเสียแล้ว งั้นคลายอารมณ์ไม่ดีกันเถิดขอรับ คนที่พูดว่าเพิ่งหัวค่ำเมื่อไม่กี่วันก่อน ลากแขนของพระยาเข้าหอนอนด้วยกิริยาเย้ายวน ความอิ่มเอมสุขสมพร่างพราย พรตกอดลลิตแนบอกตนอย่างหวงแหน มีสิ่งใดที่ทำให้คิดหนักหรือขอรับ ลลิตลูบไล้ใบหน้าคล้ำคมด้วยความเสน่หา พรตกระชับอ้อมกอดแนบแน่นขึ้นอีก พี่เพียงแต่โทษตนเองที่ไม่อาจดูแลน้องให้ดีกว่านี้ได้ ลลิตจูบปากพรตแผ่วเบา ไม่ใช่ความผิดเจ้าคุณพี่ดอกขอรับ ผู้ใดจะพึ่งผู้อื่นได้ตลอด น้องเสียอีกที่ไม่รู้จักป้องกันตนเองเสียบ้าง แต่พี่อยากให้น้องพึ่งพิงพี่ได้ตลอด ขอบน้ำใจเจ้าคุณพี่มากนะขอรับ ลลิตก้มกราบตรงอกของพระยา แล้วก็ เอ็น ซี จากฝั่งของชยินนะคะ อ่า เอ็น ซี นี้เป็นความหึงหวงที่ได้เห็นร่องรอยว่าลลิตกับพรตมีอะไรกัน แล้วก็เป็นลลิตที่นอนเป็นผักชังนิสัยไม่ยอมคนของตนนัก เป็นเช่นใดบ้างพายุในใจชยินคลายลงได้ด้วยได้ระบายและคนก็ช่างตอบรับได้อย่างถึงขิง เป็นเช่นที่เห็นขอรับลลิตพูดอย่างเคืองขุ่น ชยินค่อยๆชุบน้ำเช็ดตัวอย่างเอาใจ ขอโทษได้หรือไม่ ข้าเพียงแค่หงุดหงิดใจ ท่านเอ่ยเสียงอ่อนละคำไว้เพียงเท่านั้น เมื่อร่างกายหายเหนอะหนะ ลลิตจึงค่อยๆลุกขึ้นมาสวมผ้านุ่ง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะร่างกายนี้ชาชินต่อความรุนแรงในการเสพสมแล้วหรืออย่างไร จึงไม่ค่อยขัดมาก เพียงแต่เมื่อยล้าเล็กน้อยเท่านั้น ชยินมองท่าทางของลลิตอย่างเหม่อลอย ทรมานใจดีเหลือเกิน การได้สัมผัสแต่ไม่อาจได้เป็นเจ้าของ คิดสิ่งใดหรือขอรับ ลลิตลูบไล้ใบหน้าหล่อละมุน มันก็ปวดใจเฉกเดียวกัน หากว่าคุณพระทนไม่ได้ เช่นนั้นพอเท่านี้ดี ไม่ทันจบคำ ปากหนาก็ประกบปากอิ่ม ไล้เล็มอย่างอ่อนหวานเว้าวอน ไม่พอ คนพูดจ้องหน้าอย่างดื้อดึง เช่นนั้นก็ต้องทรมานใจไปเช่นนี้ต่อ ไม่มีทางอื่นนะขอรับ ข้าทนได้ ลลิตส่ายหัว คุณพระทนไม่ได้ ท่านนิ่งเป็นครู่จนลลิตอ่อนใจ แม้กายนี้จะไม่ใช่ของท่านผู้เดียว แต่ใจของกระผมยังคงเป็นของคุณพระเพียงผู้เดียวนะขอรับ เพียงคำนี้ก็พาให้คนที่เพิ่งแอบฟังอยู่หน้าห้องต้องกำมือแน่น ยัยคนที่ได้รับความรักอาทรจากพระยาจึงกดกอดหยอดคำหวานกับชายอื่น เช่นใด นายของกูที่มีรักมั่นจึงต้องตรอมตรมอยู่เพียงผู้เดียว นมจิตจับตาดูเรือนท่านผู้ชายทุกวัน ยิ่งยามชายผู้นั้นมาเยี่ยมเยือน บัดสี มันจะไปเรียนคุณญาดาเอาโทษลลิตจากคุณพระเอ้ยจากพระยาพารถจนถึงที่สุด ครานี้แม้ลลิตจะตายตก นมจิตก็ไม่มีอันใดให้รู้ต้องรู้สึกผิด กรอก เสียงไม้ลั่นพาให้ลลิตผุดลุกอย่างรวดเร็ว เปิดประตูออกมาก็เห็นนมจิตยืนอยู่ข้างมะลิที่จับแขนคนไว้มั่น มาผู้เดียวเหรอจ๊ะนมจิต ลลิตยิ้มหวาน เห็นเมียงมองเรือนข้าทุกโมงยาม ยายจึงไม่ทักทายกันบ้างเล่า นมจิตตัวสั่นไหวด้วยใจหาย สายตานี้เป็นสายตาเช่นเดียวกับที่คุณญาดามองคนที่คุณอยากกำจัด มึงจะทำอันใดกู เพียงน้ำคำนี้ทำให้ลลิตสายตาเปลี่ยนเป็นวาววับ เดินเข้าประจันหน้ากับนมจิต ยายมึงจึงได้กล้าขึ้นเสียงใส่กูอีขี้คอก นมจิตหน้าชา คำพูดเช่นนี้แม้แต่คุณญาดาก็ไม่เคยกล่าวว่ามัน ลลิตชอบใบหน้าคนสนิทของอีญาดาที่หน้าซีดปากสั่นด้วยความโมโห การได้ด่าทอคนบ้างทำให้ความทรมานที่กัดกินใจมันอยู่เบาขึ้น คุณพระกลับเรือนก่อนเถิดขอรับ ลลิตหันมากล่าวกับคุณพระด้วยใกล้เวลาพระยาจะกลับเต็มที ชยินก็ยินยอมแต่โดยดี แม้ท่านยังอยากดูการกระทำของลลิตต่อ หากก็ไม่อยากจะประชันหน้ากับพระยาเพลานี้ ชยินอมยิ้มในหน้าเกิดสงสัยในใจของท่านเหลือเกิน เหตุอันใดลลิตที่กระทำตนร้ายกาจจึงดูงดงามน่าหลงใหลขึ้นไปได้อีกเล่า สันดานต่ำ นนจิตก้นด่า ชุบตัวจากการเป็นทาสแล้วยังเล่นชู้มักมากในกาม สารเลว สมควรแล้วที่คุณของกูจะเกลียดมึง กูต้องรอให้คนของมึงจ้างชายมากหน้ามากระทำย่ำยีกูหรือ กูจึงจะไม่สารเลว นมจิตนิ่งอึ้ง กูต้องปล่อยให้คุณของมึงวางยากูจนตายเหมือนแม่ของกูหรือกูจึงจะเป็นคนดี นายกูไม่ได้ทำเรื่องไม่งามอันใด มึงอย่าได้ให้ร้ายนายกู นมจิตตะโกนใส่ลลิต ลลิตจิกหัวของนมจิตจนแหงนเงย มึงมันก็ไม่ต่างอะไรกับนายของมึง กูอยากรู้ว่าระหว่างมึงกับคุณงามความดีที่มันสั่งสมมา มันจะเลือกอันใด ลลิตลากร่างท้วมเข้ามาด้านในห้องที่มีหม้อยากำลังอุ่นได้ที่ตั้งอยู่ ด้วยลลิตเตรียมการทุกสิ่งไว้พร้อม แรงของลลิตช่างขัดกับร่างเน่งน้อยของตน ทำให้นมจิตไม่อาจขัดขืนได้เลย ยานี้เป็นห่อยาพกแรกที่คุณของมึงมอบให้กูด้วยตนเอง สรรพคุณท่านว่าดีนักหนา มึงจงกินเสียให้หมดหม้อ ปล่อยกู นมจิตโวยวายเสียงดังอย่างไม่ยินยอม เพียงครึ่งถ้วย ยาตัวนี้จะค่อยๆทำให้อ่อนกำลัง หากกินทีเดียวเป็นหม้อด้วยอายุชราของนมแล้วคงสิ้นชีพ กลัวหรือ มึงออก มึงบอกกับกูเองว่านายมึงไม่มีทำสิ่งไม่มีทางทำสิ่งไม่งาม แล้วมึงกลัวอันใด มะลิหันหน้าหนีภาพตรงหน้า หญิงชราโดนบังคับจากกอกกอกยา นมจิตสำลักทั้งปากทางจมูก ร่างกายเปียกปอนไปด้วยเศษสมุนไพร ลลิตทุ่มทั้งหม้อที่มียาเหลืออยู่ครึ่งครอบหัวนมจิตไม่ยั้งแรง โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย นมจิตลนลานดึงหม้อออกจะวิ่งหนี หากลลิตก็ดึงตัวคนไว้ก่อน ตอนนี้มีกำลังมากใช่หรือไม่ ลลิตกระซิบข้างหูนมจิตที่ดิ้นรนน้ำหูน้ำตาไหล ดิ้นให้พอเถิด ยาออกฤทธิ์ช่วงแรกก็เป็นเช่นนี้ แช่มชื่น มีกำลัง หากเพียงผ่านเวลาไปไม่นาน ขานี้ แขนนี้ ร่างกายนี้ จะอ่อนกำลังจนนมจะอยากเพียงแค่นอนบนเตียงเท่านั้น แม้ยายังไม่ออกฤทธิ์ นมจิตก็ยากจะสู้แรงของลลิตไหว มึงบ้าไปแล้วหรือ ปล่อยกูเสียเดี๋ยวนี้ กูปล่อยแน่ ลลิตแสยะยิ้ม ลากดึงคนที่เริ่มมีท่าอ่อนกำลังมาที่ท่าน้ำ ตู้ม ลลิตเหวี่ยงให้คนถลาตกน้ำด้วยความเร็วที่นมจิตไม่ทันตั้งตัว ช่วยด้วย นมจิตตะโกนแข้งขาอ่อนแรงจนไม่อาจตะเกียกตะกายร่างกายตนได้ ลลิตเขย่าแขนมะลิที่หลับตาปี๋เป็นสัญญาณก่อนจะทิ้งกายตนลงน้ำใกล้จุดที่นมจิตจมดิ่งลง ช่วยด้วย ช่วยด้วย คนตกน้ำ ช่วยด้วย มะลิหวีดร้องเสียงดัง จะวิ่งไปทางหน้าเรือนก็พบกับไอ้ทินไอ้น้อยและพญาพรตที่เพิ่งกลับมาถึงเรือน และเร่งรุดมาตามเสียงของมะลิเสียก่อน เกิดอันใดขึ้น คุณลลิตตกน้ำเจ้าค่ะ สิ้นคำมะลิไม่ทันที่ไอ้ทินไอ้น้อยจะกระโดดลงไปช่วย พระยาพรตก็พุ่งลงจุดที่ยังมีความกระเพื่อมไหว เพียงไม่นานท่านก็ควานพบตัวคน มะลิเห็นพระยาพาลลิตขึ้นถึงฝั่งแล้วก็โล่งใจ ข้าข้าเห็นว่านมจิตก็ตกลงไปด้วยจ้ะพี่ทินพี่น้อย ไอ้ทินไอ้น้อยรีบโดดไปงมหาคนทันที หาอยู่เป็นนานจึงได้พบคนและดึงลากขึ้นฝั่ง ลลิต ลลิต พระยาพรตเขย่าตัวลลิตด้วยใจตก ชั่วครู่ลลิตก็ลืมตาฟื้นคืนสติ พรตจึงมีสติอุ้มคนเดินดุ่มไปที่โฮงยา นมจิต นมจิต ไอ้ทินไอ้น้อยเขย่าเรียกนมจิตหากแต่ไม่มีความเคลื่อนไหวใด สิ้นใจแล้ว ไอ้ทินกล่าวเมื่ออังจมูกคนแล้วไม่รับความรู้สึกถึงลมหายใจ มะลิปิดปากสะอื้น มันและลลิตร่วมมือกันฆ่าคน เช่นใดคนจึงสิ้นชีวิตได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ อย่าตกใจไปเลยนะเอ็ง ไอ้น้อยปลอบมะลิ ไปพักก่อนเถิด เดี๋ยวฝันร้ายเอาได้นะเอ็ง ไอ้ทินสำทับไล่คนขวัญหนีไปให้พ้นห่างจากคนตาย จบตอน